สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับคนเกษตรมือใหม่ครับผม เราก็จะมาดูกันนะครับเกี่ยวกับดินนะครับ ดินที่ใช้ปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับคลิปนี้ ผมจะกล่าวในส่วนของ ดินที่เป็นโซน ที่ทางผมอยู่นะครับก็เป็นโซนทางอำเภอเมือง ขอนแก่นนะครับ กล่าวเฉพาะส่วนนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งขอนแก่นเป็นพื้นที่ที่ร้อนนะครับพื้นที่ที่ร้อนพอสมควรนะครับ วันนี้เราจะมา ดูนะครับ การปรุงดินของที่สวนทำนะครับที่ผมทำ มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือดินนะครับ นี่คือดินร่วนนะครับเพื่อนๆนี่คือดินร่วนปกติที่สวนนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับดินร่วนปนทรายนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่คือดินร่วนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้คือดินลูกรังที่เป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็เป็นทรายแดงผสมกันมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ดินนี้ ผมจะสั่งมาถมมานะครับมาถมที่นะครับ พอดีผมเจอเขาเป็นลักษณะที่ว่า เป็นหินแบบนี้นะครับผมก็เลยมีข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนผมก็เลยนำมา ทดลองปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆส่วนดินที่3นะครับนี่คือดินหมักนะครับดินหมักใบมะขามนะครับ มันที่มีเศษไม้นะครับเพื่อนๆ เศษไม้ที่กำลังจะผุหรือว่าที่ผุไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ใบมะขามนะครับผสมผสานกันนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่คือส่วนผสมที่สวนทำที่ผมทำนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ดินทรายดินร่วนนะครับร่วนปนทรายเนี่ยนะครับที่อยู่ที่สวนนะครับ ดินนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าปลูกต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ขุดเสมอเนี่ย โดยการขุดเฉพาะ หรือว่าจะขุด50 คูณ 50อะไรก็ช่างนะครับ พอเรารดน้ำไปนะครับ มันก็จะแน่นนะครับเพื่อนๆมันก็จะแน่นนะครับ มันจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ย โตอยู่นะครับแต่อาจจะโตช้านะครับ แต่ถ้าจะขุดปลูกเฉพาะทุเรียนเนี่ย มันยากนะครับ ในส่วนที่ผมมองนะครับ มันยากมากนะครับเพื่อนๆมันต้องมีส่วนผสมนะครับ ยิ่งรดน้ำยิ่งแน่นนะครับเนี่ย เดือน2เดือนมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับต่อไปเดือนที่3เดือนที่4อะไรเนี่ยมันจะแน่นนะครับเพื่อนๆมันจะแน่นเราต้องมาพรวนดินบ่อยๆซึ่งทุเรียนเนี่ยมันจะพรวนดินไม่ได้นะครับ พรวนดินตรงหน้าดินอ่ะมันจะพรวนไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมทำนะคือพรวนได้ก็เพราะว่า ให้พรวนออกจากห่างจากทรงพุ่มมานะครับที่ผมพรวนดินนะครับที่ผมปลูกนะครับตามคลิปผมนะครับ ดินอันนี้มันจะพรวนดินหน้าดินไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถอนหญ้านี้ได้นะครับถอนหญ้าคือถอนในลักษณะที่ว่าดินมันชุ่มนะครับชุ่มมากๆเนี่ยเราก็ถอนได้นะครับ ผมก็ทำอย่างนี้มานะครับกับทุเรียนนะครับ ส่วนดินที่2นี่คือ ดินลูกรังนะครับเพื่อนๆนี่คือดินลูกรังนะครับเนี่ย เป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนี่คือก้อนลูกรังนะครับหินเนี่ยลูกรังนะครับเนี่ย หรือว่าทางขอนแก่นเรียกว่าหินแห่นะครับเพื่อนๆเนี่ยผมจะนำมาผสมนะครับ ดินตัวนี้นะครับดินตัวนี้ มันจะมี เกี่ยวกับ มันจะมีไนโตรเจนในดินเยอะนะครับ มีความเย็นนะครับ น้ำผ่านหินสร้างความเย็นนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือข้อมูลผมศึกษานะครับผมศึกษาเองนะครับ <laughs> มันจะเย็นเวลารดน้ำเนี่ยน้ำมันจะซึมไปตามหินนี่แหละครับ มันจะซึมแล้วก็สร้างความเย็นในดินนะครับ ทำให้ดินไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆนะนี่ดินตัวนี้นะครับหินตัวนี้ เพราะว่า คิดง่ายๆนะครับ ทำไมต้นไม้ที่อยู่ตามป่าตามเขาทำไมถึงงามนะครับก็เพราะว่าใบไม้ใบเขานั่นแหละครับใบไม้ต่างๆมันหล่นมา พอหล่นมาทับถมกันมันก็กลายเป็นปุ๋ยนะครับ กลายเป็นปุ๋ย ส่วนรากไม้เนี่ย เขาไปอยู่ตาม ที่ผาชันๆน่ะมันจะมีหินน่ะทำไมเขาเกาะได้นะครับรากเขาน่ะเขาเกาะตามหินตามอะไรเนี่ยเพราะว่า หินพวกนี้ มันสะสมความเย็นนะครับมันสร้างไนโตรเจนในดินนะครับมันทำให้รากต้นไม้เนี่ย มีความเย็นมี แร่ธาตุจากหินเนี่ยดีเขาก็งามนะครับเพื่อนๆผมก็มาคิดเอาตรงนี้มาคิดนะครับเพื่อนๆผมถึงปลูกทุเรียนนะครับ ส่วนดินนี้นะครับ ก็ดินนี้ก็เป็นดินนี่แหละปุ๋ยหมักใบมะขามผมนี่แหละเอาทีนี้ส่วนผสมนะครับที่ผมทำเนี่ยก็คือ ดินร่วนปนทรายผมเนี่ย ผมจะใช้อัตราส่วนที่ว่า1นะครับ1นะครับ1ส่วนนะครับผม ตัวนี้2ส่วนขึ้นไปนะครับถ้าได้3ก็ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็คือ3ส่วนนะครับแต่อย่าให้ต่ำกว่า2นะครับ2ส่วนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็1ส่วนนะครับที่ผมทำเนี่ย ก็คือ1 1ครึ่งอะไรเงี้ยได้นะครับ1 1ส่วน2ส่วนก็ได้นะครับเพื่อนๆส่วนมาก ที่ผมทำเนี่ยก็คือ1 1กว่าๆนะครับแต่ไม่2เพราะว่าผมก็มีจำกัดนะครับ <laughs> ดินตัวนี้นะครับเนี่ย ดินตัวนี้นะครับจะไปทำให้ มันจะเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยในเป็นธาตุอาหารในดินนะครับในดิน อย่างดีนะครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งที่ใส่นะครับก็จะเป็น ปุ๋ยมูลขี้วัวผมนะครับที่ผมหมักไว้นะครับตั้งแต่ตอนเมื่อเลี้ยงวัวนะครับ ก็หมักทิ้งไว้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ใส่ขี้วัวสดๆใหม่ๆนะครับ หรือว่าเพิ่งจะผ่านไปไม่นานนะครับ เพราะว่าในขี้วัวที่ ใหม่ๆนะก็จะมี เยี่ยวนะครับเยี่ยวของวัวหรืออะไรเนี่ยด้วยนะครับก็จะทำให้ดินเค็มนะครับเพื่อนๆมันอาจจะทำให้รากทุเรียนเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับถึงตายได้นะครับ มันมีความเค็มนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะ ใส่ก็ควรจะหมักนะครับหมักให้อย่างน้อยก็ควรจะ 4-5 เดือนขึ้นไปนะครับก็ ทำให้มันหมดแก๊สนะครับมันจะได้ไม่เป็นแก๊สเป็นก๊าซนะครับเป็นก๊าซความร้อนนะครับ แล้วก็บริเวณที่เราจะปลูกเนี่ยถ้าเราไปดูแล้วนะครับ เราก็ถ้าดินตรงไหนมันเป็นกรด ก็นำปูนขาวนะครับเป็นปูนขาวโดโลไมต์หรือปูนขาวที่โรยสนามฟุตบอลเลยพวกนี้นะครับ ก็หว่านก่อนที่เราจะกองดินนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงดินนะครับถ้าดินเป็นกรดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้ามีฟูรดานนะครับก็ หว่านนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับเพื่อป้องกันพวกหนอนทรายหนอนอะไรเนี่ยนะครับที่จะมาเจาะนะครับที่รากทุเรียนเนี่ยได้นะครับถ้ามีนะครับก็ใส่นะครับแต่ส่วนผมจะโรยนิดๆหน่อยๆนะครับที่สวนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะมาปลูกตรงดินลูกรังเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้นะครับเพราะว่า ดินลูกรังเนี่ยมันจะเก็บความชื้นไว้เยอะนะครับ ยิ่งรดน้ำความชื้นเขาจะมีเยอะ เขาอาจจะทำให้รากทุเรียนเนี่ยเน่าได้นะครับ ผมจึงได้ทำการ ปรุงดินนะครับดินร่วนปนทรายแล้วก็ ดินหมัก ที่มันร่วนๆเนี่ยลักษณะเบามากนะครับเพื่อนๆตัวนี้ มันเบามันร่วนนะครับเพราะว่ามันเศษใบไม้แล้วก็เศษ เนี่ยเศษไม้เศษอะไรเนี่ยมันทำให้ดินมันเป็นโพรงนะครับเพื่อนๆอ่ะเราจะมาดู กองนะครับที่ผมผสมนะครับ นี่นะครับเป็นที่ผสมไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ดินที่เก่ามานะครับ ทำเป็นโคกนะครับทีนี้ อันนี้เป็นของจริงเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เล่นดินมาเล่นดินกันนะครับเพื่อนๆก็ ถ้าเป็นโคกใหญ่ก็ใช้จอบใช้อะไรอันนี้มือนะครับเดี๋ยวผมมันเล็กผมก็นะครับเป็นทำมือนะครับ เนี่ยโคกจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมทำ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นขอบแล้วก็เป็นนูนๆนะครับ นี่เป็นหลังเตานิดๆนะครับ ที่ผมอันนี้ทำแบบสวนผมเลยนะครับ ผมทำตามที่ผมปลูกมาเลยนะครับ เพื่อนนี่นะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นวงกลมนะครับ โคกที่ผมปลูกนะผมจะตั้งไว้ที่180เซนติเมตรนะครับ ก็คือจากฐานนี้สู่ฐานนู้นนะครับผ่าศูนย์กลางนะครับ180เซนมันจะได้โคกที่สวยพอดีนะครับ แล้วก็ เวลาปลูกก็ขุดลงไปนะครับ เพื่อนๆขุดตรงกลางเนี่ยนะครับ ขุดตรงกลางแล้วก็นำต้นทุเรียนเนี่ย ตัดถุงตัดก้นถุงตัดอะไรก็ตัดไปนะครับตามวิธีการปลูกทุเรียน แล้วก็นำลงไปนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ให้มัน โผล่ที่สวนเนี่ยผมจะทำให้มันโผล่ดินตรงปากบ่อเนี่ยปากถุงเนี่ยครับปากหลุมเนี่ย ประมาณ ก็คือ2นิ้วเลยนะครับ ตั้งไว้ที่2นิ้วนะครับ2นิ้วเลยนะครับ แล้วก็เอาดินพวกที่ขุดลงมาเนี่ยเอาลงไป นะครับ ลงไปประมาณสักเลยครึ่งถุงขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ดินปลูกถุงละ10 บาทเนี่ยนะครับ ก็โรยรอบๆจนมันเต็มนะครับ จนเต็มขึ้นมาถึง ปากถุงอ่ะถึงดินตุ้มดินอ่ะเพื่อให้มัน ค่อยๆสโลปลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าดิน ที่ดินปลูกเนี่ยมันไม่แน่นอยู่แล้วครับ มันจะเป็นปุ๋ยนะครับ จากนั้นก็ใช้ฟางนะครับ ฟางกบหรือหญ้าแห้งกบรอบๆนะครับ การรดน้ำก็รดปกติก็ พอเรารดน้ำไปเนี่ยนะครับ เพื่อนๆรดน้ำไปเนี่ย ดินพวกนี้ มันเป็น หินลูกรังนะครับ หินร่วนผสมแล้วก็ดินร่วนอ่ะ ยังไงมันก็ไม่แข็งนะครับ มันจะนุ่มนะครับ รากทุเรียนที่เราปลูกนะรากทุเรียนเล็กๆรากทุเรียนน้อยเนี่ย มันก็จะเดิน ได้ดีนะครับ ต่อไปมันก็จะ พอมันโตขึ้นเราก็ขยายโคกเนี่ยค่อยๆเสริมดินเข้าไปนะครับ ส่วนดินนี้มันก็จะยุบลงแล้วครับ เพราะว่าเราทำเป็นโคกใหม่ มันก็ยุบลงอยู่แล้วนะครับ อาจจะยุบนิดหน่อยนะครับ ประมาณ10 เซนนี่แหละนะครับ ถ้าทำนะครับ ที่ผมทำนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะไปดู ทุเรียนโคกทุเรียนกันนะครับ ที่ปลูกนะครับ ลักษณะผิวดินเขาจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆไปดูกันนะครับผมไปเลยครับ มาถึงแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยเอาต้นนี้แหละครับต้นสวยๆนี่แหละ โคกนี้แหละ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนี่คือ สภาพของผิวนะครับ ของผิว โคนทุเรียนนะครับ ที่สวนนะครับ ที่ผมทำเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ คือวันนี้ผมเพิ่งให้น้ำไปไม่นานนะครับ มันก็เลยยังแฉะหน้าข้างหน้านี่ยังแฉะอยู่นะครับ เพื่อนๆนี่นะ นี่ครับ เนี่ยครับ เป็นหินนะครับ มีแต่หินทั้งนั้นเนี่ยนี่นะครับ เป็นหินลูกรังนะครับ ที่เป็นหินเกล็ดนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะชุ่มนะครับ เนี่ยส่วนหญ้านี่เย็นมากนะครับเนี่ยช่วงนี้หน้าหนาวอากาศแห้งเนี่ย ทุเรียนก็ อยู่ได้สบายมากนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเป็น แบบนี้นะครับเนี่ยผมตัดหญ้าให้ไปนะครับเนี่ย ตัดหญ้าให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยการปรุงดินที่สวนผมทำนะครับ นะครับผม ต้นนี้ก็เนี่ยดูยอดเขานะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เพื่อนๆต้นที่ผมทำคลิปไปเมื่อตัดแต่งกิ่งที่แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับ ยอดสวยมากนะครับเพื่อนๆยอดยาวยอดงามอีกแล้วนะครับนี่ครับ นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้ก็ คนเกษตรมือใหม่นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการมาดูการมาทำผสมดินนะครับ เผื่อเป็นข้อมูลนะครับว่า ที่โซน ขอนแก่นเนี่ยนะครับ ที่ผมทำแบบนี้นะครับ แต่ทางโซนทางอื่นผมไม่รู้นะครับว่า ดินอาจจะดีกว่านี้นะครับ แต่ดินตรงนี้ผมบอกได้เลยว่านะครับ ดินอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยรอบอำเภอเมืองเนี่ย ที่แถวแถวมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยที่บ้านผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นดินค่อนข้างที่จะปลูก ดินก็ต้องผสมนะครับ ต้องมีส่วนผสมนะครับ เพื่อนๆต้องใช้ผสม ถ้าจะปลูกเพียวๆเลยนะดินร่วนปนทรายเนี่ย ผมว่า โอกาสที่จะรอดเนี่ย ยากนะครับ ทุเรียนเนี่ยโอกาสที่จะรอดเนี่ยยากมากนะครับเนี่ยอันนี้คือส่วนผสมที่ผมทำนะครับ ต้นทุเรียนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนี่นะ ที่สูงๆแบบนี้นะที่งามๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ เผื่อไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อจะมีเพื่อนๆที่จะปลูกทุเรียนมือใหม่ก็ลองดูนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการปรับปรุงดินนะครับทำโคกทุเรียนนะครับ เพื่อนๆคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม สวัสดีครับ